สวัสดีครับนานาพี่ๆนี่วันนี้เรามาแกะพัสดุนะครับ เป็นชุดประแจนะครับ นี่สีแดงเลยเชียวนะครับ เป็นชุดเครื่องมือช่างนะครับ ควรมีไว้พบนะครับในบ้านนะครับ ครบเครื่องจริงๆเลยนะครับ นี่ แต่พัสดุมาตกนิดหน่อยครับ ไม่ตรงช่อง ขนส่งมาเรามาเรียงกันดู ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ นี่เป็นชุดประแจดอกประแจที่ไข ประแจครบเครื่องนะครับ เป็นประแจนี่นานะพี่ๆคนไหนนายช่างคนไหนสนใจก็มุมตะกร้าได้นะครับ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะครับ นี่นานะอาจจะได้คูปองหลักสิบก็ได้นะครับ มีครบนะครับ อุปกรณ์ของเขานี่กระทัดรัดนะครับ เป็นครบเครื่องเลย